สวัสดีครับ วิถีคนเมืองเหนือนะครับ วันนี้เนาะกลับมาปะกันแถมครั้งนะครับเนาะ หลังจากห่างหายไปหลายวันนะครับเนาะ พอดีผมมีเหตุนะครับ มีธุระเนาะ พอดีไอ้บ่าวนะครับ ไอ้บ่าวผมบ่สบายนะครับ ไอ้เอกนะครับ คือเดี๋ยวแกก็ไปสบายแล้วครับเนาะครับ วันนี้ก็เลยบ่ได้ไปทำคลิปอย่างมาหื้อเสนอหื้อปี้ๆ อ้ายได้ดูนะครับ วันนี้นะครับ เฮาก็จะมาทำเมนู วันนี้จะเป็นเมนูปลานะครับ วันนี้ นี่จะเป็นปลาหลิมนะครับ หรือว่าปลาช่อนเนาะครับ ครับ วันนี้เฮาจะแกงส้มนะครับ แกงส้มปลาหลิมเฮานะครับ แกงส้มสูตรเมืองๆ บ้านเฮานะครับ เฮามาดูส่วนผสมนะครับ มีหยังปะล่ำนี่ โอ้ หอมขาวนะครับเนาะ รากผักชีนะครับ รากผักชีได้มาเหียน้อยนะครับ หอมแดง กะปิ กะปินี่ใจ๊เป๋นกะปิแก๋งเหมือนเดิมนะครับ กะปิแก๋งใส่เยอะๆ หน่อยนะครับ เพราะว่ามันประเภทป๋าเนาะ มันจะทำหื้อคาวหน่อยนะครับ มันจะคาวนะครับ จะไคร้ก็ใส่เยอะหน่อยนะครับ จะไคร้เหีย ขมิ้นนะครับ ตี้ขาดบ่ได้นี่ พระเอกหลักก็จะเป๋นก้อมก่อนะครับ หรือว่าใบแมงลักอีกอะฮะ ถ้าคนไทยเปิ้นจะฮ้องเนาะครับ ใบแมงลักเฮานะครับ ส่วนผสมอย่างอื่นก็จะมีเกลือนะครับ มะนาวจ่วยเหียน้อยนะครับ ชูรส อูมามิเฮาตี้ขาดบ่ได้นะครับ แล้วก็มาเดี๋ยวนี้ก็จะมีป๋าหลิมนะครับ ตี้ขาดบ่ได้ ป๋าหลิม <laughs> ป๋าหลิมนี่ก็ วันนี้ป้อรองเขาก้าเปิ้นไปสูบป๋ามานะครับ ก็เลยว่าได้มาเหียสักหน้อยเนี่ยนะครับ ได้ป๋าหลิมมา โอ้โห เฮาก็ซอยเป๋นลักษณะนี้เลยนะครับ อันนี้คือคั่วเรียบร้อยละเนาะ นี่เป๋นหัวเป๋นหยังเฮาก็ผ่าเหียนะครับ นี่ครับ อันนี้เป๋นพระเอกหลักเฮา ส้มป่อยนะครับ นี่ส้มป่อย อันนี้ก็จะเป๋นผักป้อมใบหอมนะครับ ครับผม ต้นหอมผักชีเนาะครับ เหมือนเลย ปี้ไอ้เฮ้ย มันแบบ มันบ่ใค่ได้อู้มันเนาะ ตะกุกตะกักหน่อยนะครับ พอดีอย่างตี้ว่านะครับ ไอ้บ่าวผมก็ ไอ้เอกเนาะ เป๋นตี้ฮู้จักกั๋น แกได้เสียชีวิตลงแล้วนะครับ ก็ผมขออนุญาตเนาะ อู้เรื่องราวเกี่ยวกับอ้ายลงไปในยูทูบสักหน่อยนะครับ เผื่อวันหน้าวันต๋านะครับ จะได้ระลึกถึงอ้ายบ่าวเนาะ ว่า โอ้ นั่นน่ะ เปิดคลิปมาผ่อ อ้ายบ่าวเฮาไปช่วงนี้ลอ อี้เนาะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผ่อขั้นตอนก๋านทำนะครับ ครับ ผมสุมานะครับตะกี้ก็ลืมเนาะ หมัวเนี่ยยังว่านะครับเนาะโอ้เนาะบ่ได้เนี้ยเหมือนตะกุกตะกับนะครับตะกุกตะกักเนาะ นี่ครับ พริกเฮานะครับบอกเอ๊ะบ่ใส่พริกมันจะล้ำก็หาไอ้เนาะลืมไปแต่ครับผมหรือแนะนำให้พี่ๆไอ้ได้พอเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพริกนะครับเฮาใจเป็นพริกแด้นะครับ ครับใจเป็นพริกแด้พริกแด้บ้านเฮาก็ได้เนาะแต่วันนี้วันดีได้พริกแด้จากกาดมานะครับแล้วก็ พระเอกรักก็จะเป็นมะเขือส้มเนาะมะเขือเทศบ้านเฮานะครับ <laughs> สมมาเลยนะครับเดี๋ยวพอวิธีการทำนะครับ ครับ เดี๋ยวเป็นขั้นตอนการตำน้ำพริกเนาะ ผมก็จะใส่ส่วนผสมนี้ผมแนะนำไปตะกี้นะครับ หอมขาวเนาะกระเทียมเนาะใส่เยอะๆนะครับใส่ <laughs> เยอะๆแล้วก็นี่จะเป็นรากผักชีนะครับ หอมแดงนะครับแล้วก็กะปิแกงใส่เยอะๆหน่อยนะครับอย่างผม บอกไปตะกี้เนาะเพราะว่ามันจะคาวนะครับเวลาเมนูป่าเนี่ยจะไข่ก็ใส่ไปเยอะๆหน่อยนะครับ ขมิ้นเนาะขมิ้นก็ใส่ไปเยอะๆเหมือนกันครับเขาจะเน้นเครื่องนะครับส่วนนี้เนาะ ครับลงไปโขลกนะครับ ใส่เกลือไปด้วยนะครับ เกลือนี่มันต้องใส่เยอะแต่นะครับเพราะว่ามันจะมีความเค็มของกะปิเนาะ นี่ เขาก็จะโขลกนะครับส่วนผสมที่ผมแนะนำเมื่อกี้นะครับ ตามด้วยพระเอกหลัก พระเอกหลักเขาจะเป็น พริกนะครับ จะเป็นพริกแด้นะครับเนาะ โอ้เครื่องต้องสุดๆนะครับเนี่ยแกงปลาเนี่ยมันจะทำให้บักขาวเนาะ เอ้ยบัดนี้เหมือนนะครับไปปีไอ้เนาะมันตะกุกตะกักหน่อยผมก็ขอสุมาตัวนะครับ หลายอย่างเลย แต่แล้วก็ไปเรียนหนังสือมาก็ทำเรื่องจบอย่างแฮมะนะครับนี่สมติด ไอ้บ่าวเหียนะครับ ไอ้เอกนะครับเนาะไอ้เอกชัยบริพลักษ์เนาะ ตังเดินหลวงนี่ก็เป็นที่รู้จักเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าแกเป็นคนดีนะครับ เป็นที่ฮักของทุกคน <laughs> ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต โขลกน้ำพริกกันนะครับเนาะ ครับหลังจากนั้นนะครับตั้งน้ำให้เดือดนะครับแล้วก็เราจะใส่ น้ำพริกเขาที่เขาโขลกไว้นะครับน้ำพริกไม่จำเป็นต้องโขลกให้ละเอียดนะครับโขลกให้มันเป็นหมูมาอีกก็ได้นะครับถือว่าจะได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่ลงไปเลย นี่ไปได้ครับเยอะครับน้ำพริกต้องเยอะหน่อยนะครับเนาะเพราะว่าปลานี่มันจะขาวหน่อย ที่ขาดบ่ได้ก็จะเป็น น้ำล้างโคกเนาะ สูตรดั้งเดิมของนะครับ เราก็เอาน้ำล้างครกใส่ลงไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวก็รอให้ น้ำเดือดแหมสักพักหนึ่งนะครับโอ้โหสุมาแล้วครับแฟตดับไปเหี่ยนะครับพอดีแบตจะหมดนะครับเดี๋ยวพอขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่ครับ หลังจากตีเขาตั้งน้ำให้เดือดแบบนี้แล้วครับเอาใส่ป่าลงไปนะครับ นี่ สำคัญที่สุดนะครับเนาะ จะไปก้นนะครับ <laughs> เล่งไฟเห็นหน่อยนะครับไม่ต้องก้นมันนะครับถ้าก้นนี่มันจะคาวเนาะอย่างตีเขาเป็นตีหู้กันนะครับ นี่โอ้โหเป็นไงครับ เข้มข้นขนาดนะครับผมจะบอกก้นเตือนะครับเนาะเดี๋ยวรอทำสักพักก่อนนะครับเดี๋ยวมาพอนะครับ คือต้มคือแบบเอาป่าซะแล้วเขาก็ตั้งไว้ประมาณสักพักหนึ่งนะครับเขาพอป่ามันสุดแล้วกันไม่ต้องไปค้นเด้อผมขอเด้อนะครับเดี๋ยวพอขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากนั้นเขาจะใส่ บะเขือส้มนะครับ เขาบ่ต้องไปก้นเด้อส่วนนี้นะเพราะว่าป่ามันเป็นป่าเนื้ออ่อนนะครับ แล้วผมจะตามด้วย พระเอกล่างเขานะครับ กอมก่อเฮ้ยมันจะกะส้มปล่อยเฮ้ยมันจะกะแม่นะกะ <laughs> ส้มปล่อยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวก็รอให้บะเขือส้มกับ ส้มปล่อยเขาเนาะ ออกรสออกชาติมาได้เต็มที่นะครับเดี๋ยวมาพอขั้นตอนต่อไปเนาะครับนี่ใส่ไปแบบนี้เลยนะครับแต่บางทีคนนะครับมันเป็นปลาเนื้ออ่อนนะครับ มาก้นกลับมาเป็นยังนะครับเดี๋ยวตึงอร่อยนะครับ ครับหลังจากนั้นผมจะใส่ รสดีนะครับลืมแนะนำไปเนาะตะกี้เนาะ ใส่เพื่ออย่างครับเพื่อความกลมกล่อมนะครับเนี่ยโอ้โห ใส่ไปอย่างสักน้อยนะครับ เพื่อให้รสชาติมันกลมกล่อมนะครับ โอ้ยสุมาเด้อ นี่เป็นนะครับหน้าตาเขา จะเป็นลักษณะนี้นะครับโอ้โหหอมขนาดไหนนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตจิ้มมาก่อนนะครับ มันได้รสชาติอย่างพองนะครับ เราต้องก้นเด้อ <laughs> เด็ดเด็ดเด็ดจับเด็ดครับสุดนี้ จางส้มแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะใส่มะนาวเนาะ ใส่มะนาวลงไปเลย จิ้มก่อนนะครับมันจะได้รสชาติเขาก็แล้วแต่ความชอบนะครับเราสามารถพลิกแพลงได้นะครับ
คนก็พอ
อย่ากวนแห้งนะครับ โอ้โหเป็นไงครับหน้าตา <laughs> ทีมงาน กระซิบว่าขัดใจเด้อแบตออนละเด้อแบตออนแต่ครับพี่ปีไอ้นะครับ เดี๋ยวพอขั้นตอนต่อไปนะครับ ต่อไปเขาจะใส่พระเอกละ ปากนี่เหีย โอมามิเขานะครับ ห้ามใส่นักเด้อ <laughs> นะครับ โอ้สูตรนี้รับรองว่าเด็ดนะครับ ครับจะเอาจะปิดแก๊สเนาะ ปิดเลยโอ้โห <laughs> ไปได้หอมนะครับเขาอย่าใส่ นี่นะครับ ก้อมก่อนะครับหรือว่า เป็นห้องต้นอย่างต้นแมงลักนะครับ ใส่เยอะๆนะครับเนี่ยมันจะเป็นจุดคลายแม็กเลยนะครับ ใส่เยอะๆเลยนะครับ มันจะอร่อยมันจะหอมนะหอมไปเอกลักษณ์เลยนะครับบ้านเฮาเนาะคนเหนือบ้านเฮาหู้กันดีว่าอู้มันหอมขนาดแล้วก็ตามด้วยต้นหอมผักชีเนาะ นี่ครับเดี๋ยวเราตักเราไปจิ้มกันพอเนาะเขาก็ก้นให้หน่อยนะครับโอ้สมมาเด้อ นี่เราปากนี่เหรอก็ก้อยก้นนะครับเนี่ย หอมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราตักเราไปจิ้มกันพอเนาะโอ้หน้าตาน่ากินขนาดเลย ครับ <coughs> นี่ครับเป็นไงครับหน้าตา โอ้โหเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แกงส้มบ้านเฮานะครับ